แต่ว่าคนมาหมื่นนึง
หมื่น
ยังหลงเหลง
ลงเลย
อันนี้คนมาทั้งสามพันห้าพันก็ล้นแน่นเอี๊ยด
เออใช่
ใช่ไหม คือในแง่
หันหลังด้วยไหม
มืด
สวัสดีค่ะ จ้าจ้าครับผมขออนุญาตครับครับไปเลือกตั้งด้วยนะพี่นะขอบคุณครับเบอร์ไหนก็ได้พี่เบอร์ในใจพี่อะค่ะเบอร์ไหน ไม่สองอย่างแจกหมดแล้วแจกหมดแล้ววันนี้ไปแจกหมดแล้ว
คือคนไหนที่มีเลขบัตรถ่ายถ่ายเลขไว้ด้วย ใช่ใช่ อ่าอ่าถ้าคนไม่มีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะวันที่ยี่สิบเก้านี้วันอาทิตย์ยี่สิบเก้าเชิญไปเลือกตั้งนายกอบจนะคะ
อย่าลืมนะคะ
นะคะไปสีรอได้แล้ว
มาลงลงแล้ว
โอเค
อย่าลืมไปเลือกตั้งนะคะ
มาแล้ว ค่ะ ไม่ได้ไปเลือกที่เก้าก็แจ้งแจ้งแจ้งว่าเหตุหลังจากวันเลือกตั้งก็ได้เจ็ดวัน หรือก่อนก็ได้แล้วเคยมา ได้
อ๋อ
จ้า จ้าจำได้จำได้
ต้องเพิ่มมืออีกทีนึง
อืม
อีกสองมือ
กลับมา
เป็นทศกัณฐ์เหรอ
ค่ะ